พริกน้ำปลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ค่อยพูดค่อยจา พริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกครับ
น้ำปลาพริกสิครับ
พริกน้ำปลาครับ
มันจะไปพริกน้ำปลาทำบ้าอะไรล่ะมันก็หกหมดเลยฮะ
มาทางตลกคนไทยหรือเปล่าพูดว่าคำว่าน้ำปลาพริกนี่
น้ำปลานี่คือวัตถุดิบนำน้ำปลาแล้วใส่พริกเข้าไปอันนี้ถูกต้องนะฮะ
เขาพูดที่เขาพูดว่าพริกน้ำปลาเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนการทำเขาซอยพริกแล้วใส่ลงไปในถ้วยก่อนแล้วค่อยเทน้ำปลาตามจึงเป็นชื่อว่าพริกน้ำปลา
แต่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 มึงเคยทำกับข้าวไหมเนี่ยกูถามจริงเหรอ
ทำกูทำเป็น
มึงทำอะไรก่อน
มึงกับคนที่ไหนเรียกน้ำปลาพริก
น้ำปลาใส่น้ำปลาก่อนแล้วพริกตามมันต้องหั่นพริกที่หลังไม่งั้นมันดำ
เวลามึงเทก๋วยเตี๋ยวมึงเทมึงเทน้ำแกงก่อนแล้วเทเส้นหรือไง
อ่ะทำไมแล้วมึงทำไง
เทเส้นก่อนแล้วค่อยเทเทน้ำแกงไง
แล้วมันไม่ต้องลวกก่อนหรือไงมันก็ต้องลวกก่อนซิ
เนี่ยเถียงอีกแล้วเนี่ย
เอาไม่เถียงอะไรมันก็ถูกต้องความถูกต้องน้ำน้ำปลาพริกไอ้ห่าไม่ใช่พริกน้ำปลา
มันเป็นความสละสลวยของภาษาด้วย
โอ้ยสลัดสลวยอะไรมึงอีก
อ้าว พริกน้ำปลา กับน้ำปลาพริกมึงมึง มึงมึงมึงเป็นคนที่ไหนไม่น่าละมึงอยู่วงอะไรนะ
ทำไม สกาแชมป์
อ่ามันถึงเจ๊งไงเพราะว่ามึงพูดว่าน้ำปลาพริก
อ้าว
เนี่ยมึงร้องเพลงไม่เพราะพริกพริกน้ำปลาเนี่ยมึงจะได้อยู่
อ๋อ อ๋อเหรอ
ทุกวันนี้ถ้ามึงพูดพริกน้ำปลานะวงมึงได้อยู่ต่อแล้ว
อ่า กูกูถึงกูไม่รอดไงกูเลยไม่เล่นตลกนี่ไงฟังดีๆนะ
เออ
น้ำปลาพริกนี่ไง
เออเออ
ละหาด้วยนะ
เออ
น้ำปลาพริกเนี่ยมันช็อตแกกูเลยย้ายสายมาตลกไงควาย
เออ อ่ะ ที่มึงพูดว่าน้ำปลาพริกเนี่ย
ทำไม เออ
แม่แม่มึงถึงทำอาหารไม่อร่อยไง
ทำไมไม่อร่อยยังไง
เพราะว่ามึงอ่ะใส่น้ำปลาก่อนแล้วค่อยใส่พริกไง
เอาแล้วแม่ถึงว่าเด็กขายของไม่ดีเพราะใส่พริกก่อนไงอ่ะแม่ยุไม่มีคนซื้อของแล้วทุกวันเนี้ย
ไม่ ไม่ใช่
เอาไหม
น้ำปลาแม่กูไม่อร่อยแต่แม่กูทำอาหารอร่อยไง
เหี้ยแล้วใครโอ้โหน้ำปลาพริกยังไม่อร่อยแล้วใครจะแดก
แม่กูใช้น้ำปลาปลอม แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเรียกว่าพริกน้ำปลา
ไอ้เหี้ย อ๋อนี่มึงแม่ใช้น้ำปลาปลอมเนี่ย
เออ
โอ้โหถึงว่าไอ้ต้มยำแล้วกินไม่ได้เลย
มันไม่เกี่ยวคนละเรื่องเอาเรื่องนี้
ไอ้เนี่ย น้ำส้มมึงก็น้ำปลอมปลอมมึงเนี่ย
ไอ้มึงไปดูแม่แม่มึงทำจริงเหรอใส่น้ำปลาก่อนแล้วใส่พริกพริกมันไม่เจือจางลงเป็นน้ำปลา
เอามันจะได้สดใหม่พริกอ่ะ
ไม่สดใหม่อะไอ้เหี้ยน้ำน้ำปลามันไม่เผ็ด
มึงไปอ่านดูในพจนานุกรมก็ขึ้นว่าน้ำปลาพริก
พจนานุกรมที่ไหนอธิบายเรื่องนี้น้ำปลา
Google ไงมึง search ได้อะไรถูกต้อง
เออมึงจะเอาอะไรมึงจะเอาพจนานุกรมหรือ Google พจนานุกรมเรื่องคำศัพท์
Google ก็ได้เขาก็คือน้ำปลาพริกเพราะ main course มันคือน้ำปลา
น้ำปลาพริก ปลาพริกโค้งอะ
เอามาแม่มาไงเฮียเอามาปลาก่อนน้ำปลาพริก
มึงนะมั่ว
มึงจะมั่วยังไงอะ
พริกน้ำปลา
มาโอ้ยมึงจะไปนักร้องเงี้ยอะไรเราเล่นตลกน้ำปลาพริกไอ้ควาย
มันไม่เป็นความ พริกน้ำปลา
เอามึงลองช็อตน้ำปลาพริก
พริกน้ำปลา
น้ำปลาพริกนี่ไง
ไอ้ยะใช่ใช่อะ
อ่ะ น้ำปลาพริกนี่ไงหากว่าเยอะไอ้เหี้ยพริกน้ำปลา
วาย เอาฮากูไม่ได้เอาฮากูเอาความสละสลวย
จะได้ เอาเราสลวยกูเอากูเล่นหาเนี่ยคมด้วยอ่ะ
พริกน้ำปลา
อ่ะน้ำปลาพริกนี่ไง
เนี่ยเอาไงตลกไง
น้ำ
คนว่าพ่อไปสั่งขอพริกน้ำปลาร้านค้ามึงจะทำอย่างนี้เหรอ
เอาใช่กูสั่งไงกูช็อตด้วย
ป้าครับป้าครับขอ
น้ำปลาพริกเนี่ยไอ้เหี้ยตะหลิวเก้งนี่เลย
แล้วมึงมึงติดตลกแล้ว
จิกน้ำปลาพริก
พริกน้ำปลา